ปรีซีซั่นสำคัญกับรูเบน อโมริมอย่างไร หลังจากในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับสโมสรได้ปล่อยภาพ นักเตะกลับมาฝึกซ้อมที่แคริงตันก่อนที่จะลุยปรีซีซั่นในฤดูกาลหน้า ทั้งนักเตะเก่าแล้วก็นักเตะใหม่อย่างไมทุคุนย่าแล้วก็เดียโก้เรออนนะครับผม หลายๆคอมเมนต์ก็เข้ามาพูดถึงเรื่องปรีซีซั่นของรูเบน อโมริม รวมถึงไลฟ์สดของผมเนี่ยก็มีเข้ามาถามกันบ้าง ผมขอใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอคำตอบแล้วกันนะครับผม หลายๆคนบอกว่า 6 เดือนที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันไม่พอเหรอ ต้องปรีซีซั่นอีกเหรอ อันนี้ผมขอแยก เป็น2อย่างนะครับผมปรีซีซั่นกับ การแข่งระหว่างทัวร์นาเมนต์รูเบน อโมริมมาระหว่างครึ่งฤดูกาลซึ่งณจังหวะเวลานั้น นักเตะแมนยูเนี่ยเข้าแคมป์ซ้อมกลับบ้านมาแข่งเข้าแคมป์ซ้อมกลับบ้านมาแข่ง แต่ปรีซีซั่นเนี่ยผมขอมองลึกลงไปกว่านั้นอีกนิดนึง นอกจากเรื่องของฟุตบอล มันมีเรื่องของ ความเข้าใจความสนิทความไว้ใจกันเข้ามา ทุกคนนึกถึง เด็กอายุหนุ่มกระทงนะครับผมที่ต้องบินไป ทัวร์ปรีซีซั่นด้วยกันที่สหรัฐอเมริกาหรือ ทีมอื่นจะไปทัวร์ที่ไหนก็ว่านไปอันนี้ผมยกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปทัวร์สหรัฐอเมริกาไปอยู่โรงแรมด้วยกัน โค้ชที่เพิ่งเข้ามาใหม่รวมถึงกับนักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ต้องทำความสนิทสนมกันให้มากที่สุดโค้ชได้อยู่กับนักเตะมากขึ้น นักเตะได้อยู่กับโค้ชมากขึ้น ผมคิดว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้ความสนิทชิดเชื้อของเราเนี่ย มันมีมากขึ้นการให้ความสำคัญให้ความสนิทชิดเชื้อกัน ให้ความไว้ใจกันเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเราสามัคคีมากขึ้น เราไปอยู่โรงแรมเดียวกันครับผมรูเบน อโมริมที่ไม่เคยทัวร์ปรีซีซั่นกับนักเตะ ในยุคเก่าๆก็มาทัวร์กันในฤดูกาลนี้ ทั้งโค้ชทีมงานโค้ชทั้งทีมงานนักเตะเนี่ยทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันเป็นเวลาเดือนกว่าๆถ้าทุกคนนึกออก ยุคของเอริก เทนฮากถ้าทุกคนจำได้นะครับผม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดฤดูกาลมาแพ้2นัดติด และหลังจากนั้นเอริก เทนฮากลงโทษนักเตะ โดยการให้นักเตะวิ่ง และเอริก เทนฮากเนี่ยก็ลงไปวิ่งกับนักเตะด้วย หลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะมาตลอดนี่แหละคือเขาเรียกว่าอะไรอะ ความให้ใจลูกน้องจากลูกพี่ เหมือนกันรูเบน อโมริมจะต้องทำอย่างนี้กับนักเตะไม่ใช่ว่าลงไปวิ่งกับนักเตะนะหมายถึงรูเบน อโมริมจะทำยังไงที่จะให้นักเตะเนี่ยเชื่อใจในตัวเขาเชื่อใจกับแผนของเขาที่เขาจะ ให้นักเตะเล่นในฤดูกาลหน้า หรือยกตัวอย่างอย่างโค้ชของเลสเตอร์ที่พา เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถ้าทุกคนจำได้ผมเคยเห็นข่าวนะว่า เขาได้บอกกับนักเตะเลสเตอร์ว่าถ้านัดนี้ทุกคน clean sheet ได้เขาจะเลี้ยงอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่า การทำอะไรร่วมกัน ผมคิดว่ามันเป็นมากกว่าแค่การฝึกซ้อม การฝึกซ้อมก็มีส่วน แล้วก็ความสนิทสนมความชิดเชื้อ แล้วก็ความ ให้ใจกันหรืออะไรกันต่างๆนานา มันก็มีส่วนถึงแม้ว่า เราจะมองแต่ผลบอลในสนาม เราจะมองถึงการแข่งขันจริงๆ เพราะถ้านักเตะบางคนมันไม่ได้สนิทกันหรือมันไม่อะไรกัน เราก็มักจะเห็นว่านักเตะหลายๆคนของ manchesterunited พอนักเตะคนนึงผิดพลาดบ่อยๆ เราก็เริ่มไม่ไว้ใจกัน เราก็เริ่มที่จะไม่ส่งบอลให้กัน ซึ่งเราเห็นบ่อยๆอย่างโอนาน่า แม็กควาย หรือใครต่างๆนานา นี่แหละผมคิดว่าปรีซั่นทำไมมันถึงสำคัญ ผมมองมากกว่าการฝึกซ้อมการแข่งในช่วงเวลาเดือนกว่าๆผมมองถึง เด็กหนุ่มที่ไปเข้าค่ายด้วยกัน เข้าค่ายลูกเสือด้วยกัน แล้วจะกลับมาพร้อมความสนิทสนมที่มากขึ้น อ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย